ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องเฮานะครับ ชาวทุ่งยางสว่างวิถีไทยวิถีธรรมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องนะครับ เที่ยว ชมมาชิมนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นทุ่งยางสว่างนะครับ ปลูก ปีที่3นะครับ มีความดก ปีที่2เริ่มเป็นหน่วยนะครับอันนี้ก็เป็นปีที่3จัดว่า ปีนี้ติดลูกดีนะครับทุกต้นนะครับ ปลูกโดยเม็ดนะครับไม่ได้ต้อน การปลูกโดยเม็ดนะครับเพื่อการ มีความทนสูงนะครับต่อสภาพ นะครับดินฟ้าอากาศนะครับสภาพแวดล้อมเนาะ ก็ขอพาพี่พาน้องละมื้อนี้ละพอชิมมาชมมาชิม น้ำกันครับม่วง แก้วขมิ้นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้เคยพาพี่น้องมาเบิ่ง ฉีด น้ำมักชีวภาพเจ็ดน้ำมักเจ็ดรสนะครับแล้วก็มา เบิ่งช่วงมันติดหน่วยนะครับ ว่ามันน่ากินจังไดทำใดเนาะ ช่วงนี้ก็คิดว่าพ่อสิพาพี่น้องมาซีมได้นะครับ ติดหน่วยนะครับ ดกดีครับดกหลาย จัดกันว่าดก แล้วก็สวยงามนะครับ ติดหน่วยดีหน่วยใหญ่นะครับ2หน่วยโลนะครับประมาณ2หน่วยโลได้นะครับ แก้วขมิ้นนะครับ งานี่งอครับงางองายังเลยแหละมันหนักนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชิมมะม่วงครับแก้วขมิ้นว่ามันสิ เป็นจังไดนะครับหน่วยใหญ่หน่วยเหลือง นะครับดกดีจังสี่นะครับรสชาติมันสิแซ่บส่ำใดนะครับ
เรากินตำ กินบ่ได้
สีผิวข้างในครับของมะม่วงเป็นจังไดนะครับ
เขาบ่
พี่น้องนะครับ มาเบิ่งสีผิวนะครับหน่วยนี้น่าจะประมาณ6-7 ขีดนะครับหน่วยหนึ่งนะครับ มาเบิ่งเนื้อมันครับพี่น้อง เนื้อมันเป็นอย่างไรครับ แก้วขมิ้น นะครับพี่น้องครับ เบิ้งนะครับเนื้อมันครับ เนื้อมันสีเหลือง เดี๋ยวลองมึง เกลือครับเกลือ
กรอบนุ่มใน
ครับ พี่น้องเบิ้ง
โอ้ เหลืองมากมากเลย
ให้เบิ้งเลยครับว่ามันแน่อ๋อหลุด นี่ครับ
โอ้โอ้